อ่ะคุณลูกค้าดูก่อนชมก่อนได้ค่ะ ดูก่อนชมก่อนได้สักครู่นะคะ ตรวจสอบให้ว่าเครื่องยังหมุนหรือเปล่านะคุณลูกค้าสักครู่เดียวนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะออนไลน์ค่ะที่ร้านค่ะสักครู่เดียวนะคุณลูกค้ามาดูมาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะรถคันนี้จดทะเบียนในปี สองพันห้า ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีกับ Vios คันนี้คุณลูกค้าขามาดูมาชมกันก่อนได้เลยค่ะท่านใดที่สนใจนะกดเข้าระบบกันก่อนได้นะคะท่านใดที่สนใจกดเข้าระบบกันก่อนได้เลยนะเครื่องหมุนอยู่นะคุณลูกค้าขาเครื่องหมุนอยู่นะคุณลูกค้ามาดูมาชมกันก่อนได้เลยค่ะสตาร์ทไม่ติดแต่เครื่องยังหมุนอยู่นะคะท่านใดที่สนใจกดเข้าระบบกันก่อนได้นะคะคุณลูกค้าค่ะในสภาพไม่รับไม่รับผิดชอบเรื่องสภาพรถและการโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณีเลยนะท่านใดที่สนใจนะกดเข้าระบบกันก่อนได้เลยมาเลยค่ะคันนี้นะคุณลูกค้าเริ่มต้นราคาที่ สองหมื่น บาทค่ะขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะที่ลานสองบาทสองบาทที่ลานค่ะสองหมื่นบาทสองบาทนับหนึ่งสองหมื่นบาทนับสองสองบาทถ้ามากกว่านี้เรียนเชิญได้สู้ได้ขยับราคาไปต่อได้เลยค่ะสองหมื่นบาทราคารับประมูลนับสามขายค่ะ
ใช่เลยค่ะ หนึ่ง สอง ตกลงขายที่ราคา สองหมื่น บาท ลูกค้าหน้าร้านป้ายหมายเลข
หนึ่งห้าศูนย์สอง
หนึ่งห้าศูนย์สอง หนึ่งห้าศูนย์สอง ได้ไป สองหมื่น บาทค่ะ คันนี้ลากจูงเข้ามาสตาร์ทไม่ติดแต่เครื่องยังหมุนอยู่ขนส่งแจ้งให้ทราบแล้วขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะเราย้อน